นั้นแหละที่เล่นนะ
ซีซั่นหนึ่งเลยตอนเกมมาใหม่
อ่าเรียบร้อย
แล้วก็เล่น
Yeah, boy.
อ๋อใครหลุด
อุ้ย กระม่วง เอา
ไปดิไปดิยิงซียิงซี
โอ้ยตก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 เนี่ยตกมาดิเอ้ย ขอใกล้กว่านี้ไม่ได้เหรอพี่
หืม
น้องหนึ่ง ชาเลส เอามาน็อกสองเหรอ
อืม
หนัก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 ซับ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  ไป
Down. One squad closer to winning.
เฮ้ยขอมาเร็วดิ
โอเค
ที่ยิงตัวตัวก็
ไอ้แก๊สพิษนี่ปลาปลาถึงปะวะ
ก็ไม่เป็นไร
อุ้ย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 
โอ้ โอ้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  my god โอ้ my god เนี่ยซึม ยืมให้ก่อนนะ อุ้ย
อยู่อยู่ไหนอยู่เนี่ย
ประตูดิ
นี่นี่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกคนนึงเจ็บมาก โอ้ตัวพับไอ้เหี้ย
น็อกน็อกน็อก สวย
ข้างบนพี่ข้างบน
ด้านบนด้านบน
เข้าเรือแล้วเข้าเรือแล้ว อีตี้เหรอ เอออีตี้มาอีตี้มา
มีกี่ปีวะเนี่ย
ว่าผ่าสองตัวแล้ว โอ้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 ใจเย็นใจเย็น โอ้ my god yes no
โอ้ย
หนึ่งนะแป๊บนึงนะ ขอหกวิขอหกวิ โอ้เวรแล้วไง
กำลังจึกเลือดเลย
นี่เอาวะ
เฮ้ยกล่องม่วงอีกอันหนึ่งอ่ะ มีอะไรอ่ะ
เกาะม่วง
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทิ้งให้เดี๋ยวไปทิ้งให้
ไม่ไม่เอาเอาเตะเตะประตูเอา
นี่โยนลงทะเล บาย บาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยแบบวันนี้ก็ได้เหรอวะ
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ได้เหรอ
บ๊ายบาย
วันนี้ก็ได้เหรอวะ โห
กระม่วงกระม่วง โอ้ยข้างบนข้างบน
โอ้โหยิงไม่ถนัดเลยฟาวเลอร์
กอแตกกอแตก
ทำไม ไม่พี่อ่ะพอแต่ก็
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้ชิตมันคือ ดันมาแล้วดันมาแล้ว หลังไว้
เฮ้ยทุกวันนี้ยังแค่ไม่ถึงพันเองไอ้เหี้ย โอ้ยล่อกูสี่พันเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้ ข้างบน ตัวจริงตัวจริง ตัวจริงหนึ่งขวาสุด น็อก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 
I downed an enemy.
เอ้าเหี้ยออก
เดี๋ยว วงมาด้วย
มึงสุดแค่นี้
เฮ้ยพอดีวง
ฝั่งนู้นมันยิงกันอยู่ฝั่งนู้น
ไปไปไป
เออ
มึงตายหมดแล้วน่ะ เอ้ยยังยัง มาดูเชิงกันอยู่ ขมองขมองมา
Shield here. Level three.
เออ
โอ้ตัวปลอมไอเวน
หลังหลัง
คิดละ
โอ้มีสไนเดอร์ดอก
ไอตัวจริงเจ็บ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งกอยโบแตกหนึ่ง
น็อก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 
โอ้ยทางนี้นะ
ปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อนอ้าวเฮีย
โอ้ย นี่
ปืนอะไรวะ
ก็กับแตก อากับเก้ากับ มาติฟ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำมาก่อนทำมาก่อนทำมาก่อน
นี่
โอ้โหนี่โอ้โห
Reloading.
นี่มา มาขึ้นมาแล้วมาขึ้นมาแล้ว
They spotted me. I'm taking shots.
มามา
Reloading.
ได้
เพื่อนแม่งบังอืมอืม
มาให้
สวย
เออ
เดี๋ยวขอปั๊มหยิบ
เปิดอันตีเลย
ใกล้ๆเลย โอ้โอ้โอ้ชิตไม่ก็นี่
อุ้ยอุ้ยโอ้ยชินัดเดียวร่วง
เอ้า ดูแลไป
โอ้ย
เฮียโปเหรอ
อะไรวะนัดเดียวร่วงเลยสัส เกิน
มันนงมันนงมันนง
แตกหนึ่ง
ไอ้เชี่ยมึง
โอ้โห